สวัสดีค่ะ มาพ้อกันเวลาเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ปล่อย มื้อนี้เอามาอั่น เอาเอาออกมาเอาเอาออกมาเลี้ยงค่ะมื้อนี้ มาปล่อยเขากินหญ้าตอนแลงนะคะ อากาศตอนแลง แต่ว่ากัน หนาวคือสิเบิดแล้วล่ะค่ะ ม่วนใหญ่เพิ่นงามบ่ค่ะ เพิ่นอั่นกินหญ้าร่วมกันบึมๆอันนี้พี่กับน้อง เล็มหญ้าดีอยู่ค่ะมื้อนี้บ่ค่อยพากันบ่พอบ่บ่พากันดื้อปานใดมื้อนี้ แต่น้อยก็กินหญ้า เริ่มหัดกินหญ้าแล้วค่ะนี่ ตัวเล็กๆ ตุลา ตุลา พี่หลากินยังอะลูก พี่หลากินยังวะ ไปวันนี้มาใกล้แม่มั้ง กินเป็นอยู่บ่ลูก ก็เลยออกมานั่งเล่นน้ำเขาเนาะ มาเฝ้าน้ำละวะเพราะว่าทางบ้านตรงนั่นน่ะเพิ่นมีหมานะหมาเพิ่นก็ หมาเพิ่นอยากหายแน่นะ เจ้าของมีควายน้อยก็เลยออกมานั่งเฝ้าค่ะ บ่เฝ้ากะ เพื่อผาดพังเนาะค่ะ ก็ตามวิถีตามเวลาเก่าละค่ะนี่ ควายมาเลี้ยงถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิตประจำวันของเรา ยามมื้อนี้ตัดหญ้าแตะเช้าค่ะมื้อนี้ เพราะว่า มื้อนี้ตัดหญ้าไว้แต่เช้า ตอนแลงก็สิได้เอาอั่น เขาออกมาย่างมาหยังนะมันจังสิบ่ บ่เมื่อยบ่ล้าเจ้าของแฮง เล็มหญ้าดีค่ะ เล็มหญ้ากันนังกดแก๊ดกดแก๊ดกดแก๊ด อืมแต่ว่า นั่งทางนี้คือเป็นทรงมืด หย่อนแสง อันนี้หนุ่มหน่อยท่านมาค่ะนี่ แต่ว่าเป็น หมอนี่เป็นควายขี้แกงนี่ กันตะเกาเห็นเขานั่งปั๊บจังสี มันตั้งหนาใส่เลย หญ้าท่วมปากเลยเด้อค่ะเบิ่ง กินลูกกิน หญ้าหลายๆก็กิน เออกินนั่นละลูก ไปกินได้หลายได้หลายเด้ หญ้าท่วมปาก นั่งเล่น นั่งเล่นเบิ่งวิวไปนะคะเนาะ บรรยากาศ อากาศดีค่ะ อากาศดี ต้นไม้ก็หลายค่ะ หายใจ หายใจได้ทั่วท้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่มีลมนะคะ ลมบ่มีเลย ใบไม้บ่ติง ก็ปล่อยควายเลี้ยงสิล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันของเรา ตามคอนเซ็ปต์ช่องเนาะค่ะเนาะ วิถี วิถีคนเลี้ยงควาย คนรักควาย อยากเบิ่งช่องควายเฮาต้องมา D.P ฟาร์ม เพราะว่า บ่ได้ถ่ายอย่างอื่นค่ะมีแต่ควายอย่างเดียว ก็จักสิไปถ่ายไสเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอั่นวิธีอั่นเฮาก็เลี้ยงแต่ควาย <laughs> ก็อยู่แต่กับควายออกจากออกจากคอกก็ไปแปลงหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็กลับมาคอกเลยค่ะ ก็อยู่แต่กะนี่แหละค่ะแต่กะลูกกะเต้านี่แหละ ท่านมา ได้ยินบ่ลูกพุ่นเสียงเพิ่นนั่น เปิดเพลงปีใหม่อยู่พุ่น แม่คือบ่ได้ปีใหม่วะ หึ แม่คือบ่ได้ฉลองมาลูก ฉลองแต่กับมื้อเจ้านี่แหล้ว ผู้จัดการตัวน้อยกำลังมาหาแม่ ดึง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 มาแล้ว มาใส่ลูก หึ มอมมาใส่ นั่ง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  เออนั่งก่อนนั่ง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 เออ นั่งก่อน นั่งก่อนลูก โอ้ยนั่งพื้นก็ได้บ่ต้องนั่งตักแม่ ต่างคนต่างนั่งเร็วๆ ถ่ายให้เบิ่งนะคะ อันนี้การ มัดไว้ค่ะนี่ผูกไว้ อันสองสาวหันษาถ้าบ่ผูกเพิ่นก็สิพาน้องไปทั่วทีป พาน้องแบบว่าพาน้องย่างแล้วก็บ่ค่อยเล็มหญ้านะ คันผูกเอี้ยเพิ่นไว้เห็นบ่ อันนี้อันนี้คือหัวหน้านี่ อันนี้คือหัวหน้า อันสาวหันษานะนี่สองสาวหันษาเห็นบ่ถ้าถ้าเพิ่นนี่อยู่เพิ่นนี่ก็สิบ่ตาม แล้วก็สองสองหนุ่มน้อยนี่ก็สิอยู่ เพราะว่าเอี้ยพาอยู่ ผู้จัดการตัวน้อย ถ่ายคลิปให้เบิ่งสบายสบายนะคะเนาะ ตามสไตล์ ตามสไตล์ช่องเฮา ท่านว่า อันพ่อเพิ่นกัน เบิ่มพันล้านหมดเลยค่ะนี่ แต่สงสัยสิได้อัน สิมาทางแม่เพิ่น แต่ก็ว่าแน่เด้ ตอนนี้อาจจะบ่ทันรอ รออยู่แต่ว่ารอน้อยใหญ่ขึ้นก็สิรอไปอีกเด้ ว่าแน่นี่ แม่นบ่ลูก มันกินยาดีดี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายลูกถ่ายเต้ากินหญ้ากินหยัง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ